สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับท้าวเงาะผู้หากินหมานนะครับวันนี้พาพี่น้องมาเลือกเอางัวงามพันธุกรรมดีราคาถูกๆราคาเกษตรกรจับต้องได้ครับพบกันทุกวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับกับคอกของน้องแอดอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ขายถูกส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่มีมัดจำพี่น้องที่เดียวในประเทศครับพี่น้องเอา บ่เสียเวลาครับผมเดี๋ยวไปทักทายกับน้องแอดครับผมน้องแอดสวัสดีครับ
ครับพี่สวัสดีครับ
ครับวันนี้มีของงามไหมพี่น้องคือเก่า
แมนครับ แต่ว่ามีแตัวงูผู
โอ้ว่าผู้ มื้อนี้บ่มีติ
มีอยู่สองตัว
มีอยู่สองตัวพี่น้องคลิปที่แล้วก็เบิด
จำเอง เบิดเลยครับ
เบิดเลยโดนสั่งจองอีกเพียบ
แมนตอนนี้ก็
พี่น้อง
มีคนหายหาไปมาครับตอนนี้
โอ้พม่าก็สั่งเล่นบ่
พม่า แมนแมนเพิ่นโทร
พม่านี่สั่งพอพันธุ์ใหญ่เลยพี่น้อง
หาโต้เบิดครับจะหายเพิ่นได้บ่
เพิ่นอยากได้หาตัวแบบสูงพอเป็นพอพันธุ์ทับได้เลยเนาะ
ร้อยหกสิบขึ้นครับไผมีมาขายได้นะครับผม
อ่ะไผมีโทรมาสอบถามน้องแอดหน่อยครับไผมีพอพันธุ์ประจำคอก
ครับ รับซื้อครับร้อย
สูงร้อยหกสิบ
เอาแบบร้อยหกสิบขึ้นครับ
ขึ้นครับพี่น้องโอ้นี่ออเดอร์จากต่างประเทศหลายพี่น้องเวียดนามบางทีกำลังกว้านซื้อตัวผู้แข่งกันกับไทยไทยไปบ่ทันได้เพีย
ครับ แมน
อ่ะมื้อนี้ตัวผู้น้อยมีสองตัวครับมีผู้ใหญ่ตัวหนึ่งแล้วก็มีแม่ลูกเนาะ
แม่ลูก
อ่ะสำหรับผู้ใดอยากได้แม่ลูกไปเลี้ยงพิกัดบ้านไหนครับผม
บ้านหนองกับตำบลหนองใหญ่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ครับพี่
ครับช่องทางการติดต่อเบอร์ใดครับ
จะเบอร์ศูนย์หกหนึ่งสองสองแปดหนึ่งหกเก้าห้าครับผม
ครับผม
ไอดีไลน์กับเบอร์นี่
อ่าเฟซบุ๊กอะ
เฟซบุ๊กกับแอดธวัชชัยครับผม
แอดธวัชชัยเนาะการรับการตำหนิกับสากลทั่วไป
ครับ แมนครับ
หนึ่งเดือน
หนึ่งเดือน
ยาวนาน
แมนครับ
ภายนอกภายในการขนส่งส่งแบบไหน
ที่ตัวภาคอีสานครับผม
ส่งฟรีทั่วภาคอีสาน
จะมีมัดจำแค่ภาคเหนือภาคใต้แล้วก็สระแก้วครับ
อ่ามัดจำก็คือเฉพาะภาคภาคเหนือภาคใต้เนาะ
แล้วก็สระแก้ว
แล้วก็สระแก้วแค่นั้นนอกนั้นภาคอีสานภาคกลางไม่ต้องมัดจำเก็บเงินปลายทางอย่างเดียว
ครับ ครับ แมนครับผม
เอาตัวแรกแหกหมานไปตัวไหนก่อนดี
อืมเอาตัวไหนครับพี่
เอาไปชุดไหนดี
ชุดแม่ชุดแม่สาวบ่เอาชุดนี้บ่ล่ะ
ชุด เอาชุดแม่สาวก็ได้ เอาเอาเอาตัวนี้ก้อนก็ได้เอา
เอาบักนี้อีหนาๆเลย
อ่ะพี่น้องเอาหน้าหนาอ้วนๆตันๆ ครับตัวนี้ โอ้ตัวนี้คือแดงเฮ็ดเขาพร้อม
ให้เช็ดเขาไว้ได้วังอาทิตย์ที่แล้วครับพี่
โอ้ เฮ็ดเขาแต่งเขาให้เรียบร้อยลูกสาวพอได้ครับตัวนี้
ตัวนี้ลูกสาวซีไว้หนึ่งสองสองครับ
ซี วาย หนึ่งสองสองอายุ
อายุสิบเดือนครับผม
สิบเดือนพี่น้องอ่ะ
สูงร้อยสามสิบ
สูงร้อยสามสิบหนาปึกเลย ครับ ไปหมักงัวพันธุกรรมดีๆครับ
เกิดจากแม่สูงร้อยห้าสิบบวกครับตัวนี้
เกิดจากแม่สูงร้อยห้าสิบบวกเบื้องโคนหางครับพี่น้อง อ่ะสูงร้อยสามสิบบวกเนาะ
ครับ
แต่ว่าหนา
หนาแห้ง
หนาขาใหญ่ครับพี่น้อง หนาเลือกดี เอาสีสองฟัง บ่มีจุดมีแป้วเนาะ
ครับครับ
ตัวนี้เปิดราคาเท่าไหร่ครับ
เอายี่สิบสามหาร้อยพี่
สองหมื่นสามพันห้าร้อยบาทอันนี้เป็นราคาร้อง ต่อรองได้ส่งฟรีพี่น้องเฮ็ดเขาให้เรียบร้อยพี่น้องเอาเบิ่ง
อนาคตใกล้แท้ครับหมดตัวนี้
มันหนาดี
ครับ
หนาดีครับพี่น้องตัวนี้หนาแห้งครับเหมาะเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ครับ
เบิ้งเงา
สองหมื่นสามพันห้าร้อยบาทเนาะ ต่อรองได้ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่มีมัดจำมันหนาดี
อ้ามีเลี้ยงวัวตัวนี้ อนาคตใกล้ไหมพี่
หนาดีหนาดีพี่น้องมึง ตะกี้กับสี่หมื่นเก้า <laughs> พี่น้องอ่านี่สองหมื่นสาม
ครับ ห้าร้อย
ห้าร้อยลดได้ส่งฟรี
ครับ
เก็บเงินปลายทางครับเบอร์หนึ่ง
ครับ
ต่อไปเบอร์สอง
เบอร์สองมันจะ
เดี๋ยวชุดต่อไปนะครับพาพี่น้องเขาโซชุดสาวน้อยครับสวยๆเลย เอาตัวต่อไปตัวที่สองครับพี่น้องอ่าตัวนี้เป็นแม่สาวเนาะ
ครับ
ตัวนี้ลูกพ่อไหนครับ
ตัวนี้ลูกมันนี่แดงครับพี่
มณีแดงอายุ
เจ็ดเดือน
เจ็ดเดือนเฮ็ดเขาเรียบร้อยหรือหล่นธรรมชาติ
ตัวนี้หล่นธรรมชาติพี่
โหลนธรรมชาติครับอ่ะหนาตันดีเหมาะเป็นแม่บล็อกแม่พันธุ์สูงประมาณร้อย
ครับ ครับ ยี่
ยี่สิบเนาะ
ครับยี่สิบถึงร้อยยี่สิบห้านี่ครับ
ประมาณร้อยยี่สิบครับ อ่าประมาณนี้นะครับ อ่าลูกสาวมณีแดงเจ็ดเดือน
ครับ
เบอร์สองราคาเท่าไหร่ครับ
เอาหมื่นสี่ห้าร้อยครับพี่
หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยบาทพี่น้อง
เป็นหนา
หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย
หนาครับ
ต่อรองได้เนาะ
ครับ
ต่อรองได้ส่งฟรีเก็บเงินปลายทาง บ่ต้องมาจำพี่น้องเอา
หนาครับพี่ทรงงามไหม
นี่ครับ นี่แคนดี้
ครับ
เป็นงัวลักษณะงัวดุกหมูครับพี่น้อง
ครับ
หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยสีสองฝั่งเหมือนกัน
ครับเหมือนกันเลยพี่
พี่น้องเบิ้ง
อะไร
ให้พี่น้องดูชัดๆอ่าดูให้แล้วครับสีสองฝั่งเหมือนกัน
ครับ
ครับแขนดีถ่ายเต็มดี อ่าตัวต่อไปตัวที่สาม ตัวนี้ก็เป็นตาหักดี ตัวนี้โล้นหมดนี่
ตัวนี้ตัวนี้หล่นหล่นครับ
อืมลูกไผ่นี่เบอร์สามนี่
เบอร์สามนี่ลูกแดงอลังการครับพี่
อันนี้แดงอลังการอายุ
ตัวนี้อายุหกเดือน
อันนี้หกเดือนอายุน้อยกว่าตัวเมื่อกี้เนาะ
ครับ จับยานมมาเรียบร้อย
แต่ว่าก็หนาดีลึกดีครับแขนดี
หนา ครับ
สีก็ดี <laughs> ดีทุกอย่างพี่น้องสูงประมาณร้อยเศร้าแล้วกัน
ครับ
โคนหางใหญ่ๆ สีสองฝั่งเหมือนกัน
หนาแห้งได้พี่งวดตัวนี้
บ่มีจุดมีปานมีแป้วเอาคัก
แม่เขาใหญ่ๆได้พี่
แม่เพิ่นใหญ่บ่
ครับ เวียดอะ เวียดอะแม่ไปผมเอาลูก
โอเวียดซื้อแม่ไป ตัวที่สามราคาไหนครับ
เอาหมื่นสี่ห้าร้อยพี่
หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยบาท
สองเนี่ยผมว่าสุดยอดเลยสองตัวนี้
เนี่ยสองตัวนี้เนาะ
มันหนาไหม
ตัวละหมื่นสี่พันห้าร้อยต่อรองได้ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่ต้อง
ใบหลอดนี่ครบเลยพี่
ใบหลอดมีครบ
ครับ
พี่น้องมักตัวใดเลือกเอาใบหลอดครบได้ครับผมอ่าตัวต่อไปตัวที่สี่ ตัวนี้เนาะ
อันนี้หกเดือน
อันนี้หกเดือน
ลูกปีศาจแดง
อันนี้ลูกปีศาจแดงหกเดือนตัวนี้สูง
ครับ
สูงสูงกว่าสองตัวแรก
ว่าร้อยร้อยยี่สิบห้าครับพี่
สูงมาร้อยยี่สิบห้าแต่ว่าสูงยาวแข้งขายาวดี
ครับ ครับ
เม็ดสีดี กิ้งดียาวดีอ่ะพี่น้องเครื่องเพศดำโคนหางใหญ่ สองฝั่งก็เหมือนกันเนาะ
ครับ
อ่าไม่มีจุดมีแป้วมีปานเลย ครับแต่ว่าตัวนี้ได้สูงยาว ตัวนี้ราคาไหนครับห้องไว้เท่าไหร่
หมื่นสี่ครับพี่
ถูกก็สองตัวนั่นติ
ครับหมื่นสี่
อ่ะตัวใหญ่กว่าแต่ถูกกว่า
สีนี่แดงครับ
สีดีกว่าแต่มันอาจจะบ่ถึงเต็มก็ตัวนั้นมันหนาเนาะ
ครับ ตัวนั้นมันได้ลึกได้หนาครับหนางาม
ได้ลึกหนาตัวนี้ได้สูงยาวครับหนึ่งหมื่นสี่พันบาทต่อรองได้ส่งฟรีได้
ครับ
อ่าตัวที่สี่ตัวต่อไปตัวที่ห้า ตัวนี้เนาะ
ครับ
อ่ะเป็นชุดตั้งฟ้าพี่น้องเป็นง่วงแม่สาวน้อย เบอร์หาราคาไอ้ลูกไผ่ครับตัวนี้
ตัวนี้บ่บ่หูไหมพี่
ตัวนี้บ่มีใบ
ครับครับ
อ่ะพี่น้องบ่มีใบเบิ่งเนื้อหนังต้นโตเพิ่นเอาแต่ว่าสีนี่ก็บ่แพ้ตัวอื่นเลย
แต่อาจจะ แดงครับแดงคักเลยล่ะ
อายุก็สิประมาณห้าเดือนเนาะ
ครับหาหกเดือนครับ
ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เอาสิบสามหา
เอาหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยบาท
ครับ
ก็ได้
ต่อได้
ส่งฟรีพร้อม
แมน
ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางพี่น้องแต่ค่าส่งก็หลายพันแล้ว อ่ะหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยบาทสวยๆเลย แดงเข้มเลยครับตัวนี้ สวยๆสีสดๆตัวต่อไป
แม่สาวนี่มีแต่ชุดงามเลยพี่
มีแต่ตัวจำๆเนาะมันนี่เนาะ
ครับมีแต่ถ่ายงามแดงๆ
อ่ะพี่น้องมึง มีแต่ตัวแดงๆตัวนี้แหงงาม ตัวนี้ลูกพ่อไหนครับ
อันนี้ลูกโคลาครับพี่
โพล่าดิ
ครับแมน
อายุเท่าไหร่
ตัวนี้อายุเจ็ดเดือนกว่า
เจ็ดเดือนแต่ว่าหุ่นดีเนาะ
อันนี้ก็
โอ้แผ่นหลังไหม
เวียดนามเอาแม่มัน
แผ่นหลังเป็นกระดานเลย
ครับ
หนาพี่น้องเกรดม่วงงาม
เฮ็ดเขาเลยพี่ทำเขาให้เรียบร้อย
ทำเขาเรียบร้อยครับแต่งเขาเรียบร้อย ตัวนี้สูงก็ทุกตัวเลย ร้อยร้อยสามสิบเดี๋ยว
ได้ครับร้อยสามสิบ
สูงร้อยสามสิบสีสองฝั่งเป็นยังไงครับผม
คือกันเป๊ะเลยครับเดี๋ยวผมไล่ให้
สีสองฝั่งเหมือนกัน
ครับ
บ่มีจุดมิดด่างอ่ะดูให้แล้วแล้วกันพี่น้องเอาเป็นว่ารับประกันสีว่าเม็ดสีจัดจ้าน
อ่า ครับสายเลือดดีทุกโต๊ะเลยพี่ชุ่มนี่
อ่านี่พันธุกรรมดีอืมขาใหญ่โคตรหางใหญ่ โอ้นี่เอาสีสองฝั่งไม่มีจุดมีป่านเลย ราคาไหนครับตัวนี้
เอาหมื่นหกพันห้าร้อยครับพี่
หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยบาท
ครับ
ต่อรองได้
ต่อรองได้
ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่ต้องมาจำทำเขาให้เรียบร้อยครับ
ครับ
เอาที่เด็ดเลยแม่บอกแม่พันพี่น้องซื้อไว้เป็นเงินเก็บเงินออม อ่าชุดต่อไปครับผม เดี๋ยวชุดต่อไปนะครับเดี๋ยวพาพี่น้องเข้าสู่ชุดวัวสาวตัวต่อไป เอาตัวนี้นะแอดเนาะ
ครับ
ครับตัวนี้เป็นตัวที่ ไม่แน่ใจตัวที่ห้าหรือที่หกนี่แหละครับพี่น้องเอาตัวนี้แม่สาวตัวนี้ลูกพ่อใดครับ
แปดต้นที่แปด
ตัวที่แปดเนาะ ตัวนี้อ่าลูกพ่อใดครับ
ตัวนี้ผมมีใบครับพี่
บ่มีใบเอาเบิ้งเนื้อหนังต้นโตเพิ่นอ่าอายุจักเดือนแล้วครับตัวนี้
บ่มีบ่ น่าจะเจ็ดแปดเดือนครับพี่
เจ็ดแปดเดือนสูงประมาณร้อยเศร้าเศร้าร้อยเศร้าเนาะครับ ร้อยยี่สิบบวกแล้วกันตีต่ำๆไว้ เบอร์แปดเปิดราคาเท่าไหร่ครับ
เอาหมื่นสองพี่
หนึ่งหมื่นสองพันบาท
ครับ
พี่น้อง ราคากับเบียดเบียดเนื้อเนาะ
แมนเป็นเนื้อเลยล่ะพี่ราคา
ครับ เพิ่งต่อได้เพิ่งส่งฟรีพี่น้องจริงๆมันเป็นราคาส่งแต่ว่าก็เป็นการบริการให้พี่น้องครับ หนึ่งหมื่นสองพันบาทครับสำหรับงัวสาวสวยๆ พันธุกรรมดีๆเบอร์แปดเบอร์เก้านี่อยู่ใกล้ๆกันกับตัวนี้กับตัวดี เป็นแม่สาวแดงโบ๊ทเข้ม อายุกับสีหลายก็ตัวเมื่อกี้เนาะ
ครับ
ครับประมาณจักเดือนครับตัวนี้
น่าจะแปดเดือนนะครับเก้าเดือนนี่แหละ
แปดเดือนเนาะแปดเดือนเก้าเดือนสูงร้อย ตัวนี้ร้อยยี่สิบห้าบวกถึงร้อยสามสิบ
ครับ
หนาดีครับ เบอร์เก้าราคาเท่าไหร่ครับ
โอ้สิบสี่พี่
หมื่นสี่
ครับ
ตัวใหญ่ๆเนี่ย
ครับ
หมื่นสี่ครับพี่น้องเบิ่งแดงโบดดี เอาเป็นแม่บอกแม่พันธุ์พี่น้องเลี้ยงเลยก็บอกขาดทุนเนาะ
ครับ
หมื่นกว่าบาทพี่น้องหมื่นหมื่นกว่าบาทครับตัวดีพร้อม
นี่ครับปัตตานีจัดโปรเลยครับพี่
เอาไปที่จัดโปร
หน้าบอกแต่แม่สาวนั่นมาครับ
เนี่ยตั้งแต่เบอร์สองมาเตะ
อ่า
สองสามสี่ ห้าหก
เจ็ดแปดนะครับ
เนี่ยตั้งแต่เบอร์หนึ่งเลยเตะ
แมนเบ็ดเลยครับเนี่ย
เจ็ดแปดเก้ามาเนี่ย เก้าโต
ถ้าถ้ายกเบิดนี่ราคาพิเศษครับ
เก้าโตคือมีราคายกยกชุดเนาะ
แมนแมนครับ
คือถ้าเอาราคาเก้าตัวลดได้เยอะ หลายเลยพี่น้องลดได้เยอะเลยสำหรับคนที่อยากได้แม่สาวไปตั้งฟาร์มครับเก้าโตมิตรโตดีๆครับตั้งแต่เบอร์หนึ่งถึงเบอร์เก้าเนาะครับ
แมนครับแมน แมนครับ
อ่าชุดต่อไป
นี่ก็แม่สาวพร้อมผสม
อันนี้ก็แม่สาวเบอร์สิบ อ่ะเบอร์สิบครับพี่น้องตัวนี้ สีนวล
แม่สาวพร้อมผสมครับตัวนี้
ครับ อ่าพร้อมผสมเลยใครอยากได้เฟรมใหญ่ๆหนังหนาๆก็สิบปีกว่าเนาะครับเนาะ ประมาณสิบ สิบเจ็ดสิบแปดเดือน
อันนี้อาจจะเบอร์เก่าเลยพี่
อันนี้เบอร์เก้าเนาะ
เพราะตัวผัวเขาว่าทันทายดิ
อ๋อตัวหูตั้งทายโอเค
แม่นนะ
อ่ะตัวนี้เบอร์เก้าแล้วกันเนาะ
ครับ
อ่าตัวนี้แม่สาวหนังหนาดี
อืม
สูงร้อยสี่สิบ บวกบวก ขาใหญ่ครับพี่น้องพันธุกรรมดี มื้อนี้คัดเอาแบบง่วงงามๆแม่บอกแม่พันธุ์ให้พี่น้อง ตัวนี้เปิดราคาเท่าไหร่ครับ
เอา หมื่นแปดหาครับพี่
ราคาก็ยังอยู่หลักหมื่น
ราคาเหนือเลย
หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย หนังหนาๆครับเป็นแม่บอกแม่พันธุ์สวยๆ
ราคาเหนือเลย
เอาราคาเบียดเบียดเนื้อเนาะ
หนาตึกเลยครับ
หนาแต่ว่าพันธุกรรมดีครับพี่น้อง เบิ่งเนื้อหนังต้นโตกัน หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย ต่อรองได้ส่งฟรีเนาะ
ครับ
อ่าเก็บเงินปลายทางไม่ต้องมัดจำ ตัวต่อไป ตัวนี้เนาะ
แม่ท้องครับตัวนี้
เอานี่แม่ซ่อง
ครับ
เอามีแม่สาวมีแม่ทองมาที่นี่ครับพี่น้อง ตัวแดงดีเนาะ อู้แดงสดดี
สาวท้องแรกครับตัวนี้
ท้องแรกพร้อม ได้จักเดือนเท่านี้
ตัวนี้ท้องสามเดือนกว่าครับ
ท้องสามเดือนกว่า
ผสมตัวครับผม
ทับโตเนาะ
ครับ
อ่าตี ตีทับโตได้พี่น้องอ่ะ ท้องสามเดือนกว่า
ครับ
สูงร้อยสี่สิบบวกบวกถึงร้อยสี่สิบห้า
ครับ
เป็นแม่สาวพี่น้องอ่ะแดดบดพอดีครับ ประกันท้องมีคลิปอัลตราซาวด์การตรวจเนาะ ครับ ตัวนี้ราคาเท่าไหร่อ่ะ
เอาสิบเก้าห้าร้อย
แม่ท้องเลยนะ
ครับ
แม่ท้องสิบเก้าห้าร้อยครับพี่น้อง
ครับ บอกเลยว่ารถตัวนี้รถได้นิดน้อยนะพี่
ลดได้บ่หลายพี่น้อง
ได้นิดน้อย
มันเป็นราคาทรง ราคาตรวจกันหลายร้อยแล้วพี่น้อง
เครื่องวันยังครับ
โอ้เมืองแม่สาวพี่น้องสิบเก้าห้าร้อย เป็นราคาร้องต่อรองได้นิดหน่อย
บ่แดงแต่แขว
ส่งฟรีคือเก่าบ่ ส่งฟรีอีสานบ่
แม่นครับแม่นแม่น
ส่งฟรีเหมือนเดิม สิบเก้าห้าร้อยสุดคุ้ม สีสองฝั่งเหมือนกันเนาะ สีสองฝั่งเหมือนกันครับไปหมักงัวทองแรกครับสวยๆเลย ราคาหลักหมื่น หัวหางามดี ครับ
แม่นี่นะครับ
อันนี้เป็นแม่สาวเนาะ
แม่สาวผสมแล้วพี่
อันนี้ผสมแล้ว
ครับ
อ่าผสมพอได้ครับตัวนี้
ผสมโตครับผม
ผสมโต
ครับงัวบ้าน
เป็นแม่สาวหัวโลน งัวบ้านๆเลยนะ
แม่นครับ
ให้บ้านเลี้ยง
แม่นครับ
เป็นวัวสาวผสมผสมโดนไป
มาจะเพิ่นบอกว่าน่าจะสองเดือนแล้วครับพี่
ผสมประมาณสองเดือนเนาะเป็นแม่สาวตัวนี้สูง
ร้อยสี่สิบบวกแล้วพี่
ร้อย สี่สิบบวกบวก
ขาดน้ำเลี้ยงเยอะหน่อย
ตีต่ำไปพี่น้อง จริงๆมันเกินร้อยสี่สิบแหละเป็นว่าขาดน้ำเลี้ยงซื่อๆครับ
ครับขาดน้ำเลี้ยง
เอาไปขุนครับแล้วก็ไปรุ่นทองเอาราคานี้บ่ได้ตรวจทองให้เนาะ
บอบอครับบอ
ขายถูก
แม่นครับ
ราคาใด
เอาสิบ หก
สิบหก
หมื่นหก
หมื่นหกต่อได้บ่
ได้ครับ
ต่อรองได้อีกวัวสาวผสมแล้วสิบหกครับพี่น้อง สูงร้อยสี่สิบครับต่อรองได้ส่งฟรี เก็บเงินปลายทาง
สูงเลยพี่ร้อยสี่สิบบวกไปแล้วผมว่า
ร้อยสี่สิบบวกอันนี้คือตีตามใหม่ครับพี่น้องอ๋อเป็นงัวแม่สาวหัวโลนพร้อมครับหมื่นหก
แต่มันขาดน้ำเลี้ยง
แค่มันขาดน้ำเลี้ยงแต่ว่าเป็นพันธุกรรมดีนะครับพี่น้องตะกี้ก็สามหมื่นสี่หมื่นครับอันนี้หมื่นหก ครับราคา
อ้วนแต่อ้วนมากขายให้ผมขึ้นกันได้
แต่อ้วนมารับซื้อขึ้นครับพี่น้องนี่เอาไปคุ้นก็ได้ครับเพราะว่าเป็นพันธุกรรมดี
ครับ ขอให้มันอ้วน
หมื่นหกต่อรองได้ผสมสองเดือนเอาไปรุ่นทองเอาขายราคานี่บ่ได้ตรวจทองให้พี่น้อง
แมน
เอาชุดต่อไปครับผม
โอ้แล้วครับ
อ่า ของว่าผูเลยเนาะ
ครับ
อ่ะพี่น้องเข้าสู่โหมดนุ่มรอพอพันมือนี้หายากจักน้อยพี่น้องตัวนี้งบผูแย่งกันเลย ตัวนี้ลูกพ่อได้ครับ
ตัวนี้ลูกซีวายหนึ่งสองสองครับพี่
ซี วาย หนึ่งสองสอง
ครับ
จักเดือนแล้ว
ตัวนี้เราอยู่ปี ปีหนึ่งครับผม
อายุหนึ่งปีเนาะ
ครับ
พี่น้องเบิ้งเนื้อหนังเบิ้ง อ่าแข้งขาเพิ่น ขาใหญ่ดี
ครับ
กับสีดี หนึ่งปีใบหลอดครบปะ
มีครบครับผม
ใบหลอดครบครับหนังหนาสีสองฝั่งเหมือนกันปะ
ครับเหมือนกันเลยพี่
สีสองฝั่งเหมือนกันไม่มีจุดมีแป้วมีปาน สูงร้อยเท่าไหร่ครับ
ร้อยสามสิบบวกเลยพี่
เอาตีตั้มไว้นะครับนี่อันนี้คือจริงๆมันเกินร้อยสามสิบ
ครับ ร้อยสามสิบสามต้องมีครับตัวนี้
อ่าร้อยสามสิบสามบวกบวกเลยครับอายุหนึ่งปีซีวายเนาะ
ซี วาย หนึ่งสองสองครับ
ซีวายหนึ่งสองอ่ะพี่น้องไข่ดำนะครับไข่ดำแล้วก็ปลายลึงดำหนารอ ตัวนี้ราคาไหนครับ
เอาสองหมื่นสองครับพี่
สองหมื่นสองพันบาท
ครับ
ต่อรองได้ส่งฟรีเก็บเงินปลายทาง ไม่ต้องมัดจำเอาไปคุ้นก็ได้เป็นอนาคตพอพันก็ได้ครับ สำหรับผู้ใดอยากได้อนาคตพอพันพอคุ้มฝูง ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางครับไม่ต้องมัดจำเลยนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งถ่ายเพิ่น นี่ถ่ายก็เต็มโคนหางไง หัวหางงามครับอ่าไข่ดำเต็มใบครับสีสองฝั่งเหมือนกันเลย อ่าชุดต่อไปครับ ตัวต่อไปเป็นหนุ่มหล่อ พอพันเลยเนาะตัวนี้เนาะ
แม่นครับพี่
ครับตัวนี้ลูกพ่อใดครับ
พี่ลูกเจ็ดเจ็ดเก้าครับอเมริกาเจ็ดเจ็ด
อเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้าอายุ
สองปีกว่าครับพี่
ประมาณสองปีกว่า ผสมได้แล้วเนาะ
ได้แล้วครับ
อันนี้ประ
ว่างมาก้อนกับผสมงัวเจ้าของนี่ครับ
ประกันผสมเลย
นั่นครับ
อ่ะพี่น้องนี่คือพ่อพันธุ์รับประกันผสม
แต่ตัวนี้เขาจะขายขาดทุนนะพี่
ลูก ยอมขายขาดทุนเลย
มัน ผมเพิ่งเห็นครับถือว่าผมผ่านกันแล้วกัน
มัน มันมันมันเป็นอย่าง
พี่ทำมันนะ
อ๋อมันมันเป็นยังไงมันบ่ทอกันติ
แม่นครับบ่เสมอ
อ๋อหามบ่เสมอใครใคร
แต่ถ้าเอาไปคุ้มฝูง บ่เป็นหยังครับ
อืมบ่
ออกลูกมากคือเก่า
อ่าก็คือขายราคาขาดทุนเลย
แม่นแต่ว่าแต่ว่าพ่อค้าซุ่มที่
ครับ รับประกันผสม
แม่นซุ่มแต่ว่าพ่อค้ามันเอาไปทับเพิ่นก็จะตีแน่
เพิ่นเอาไปรับจ้างทับ อืม
พอหันบ่เท่ากันแต่เอาไปคุ้มฝูงคุ้มหยังกับปกติครับออกลูกมากคือเก่าแม่นแม่น
ครับผม ครับ อืมว่าแต่มันสีดีเนาะพี่น้องมันพับได้เด้อครับแต่ว่า
แม่นแม่น รับประกันครับเพราะว่าเมื่อก่อนนี่ก็ทับเจ้าของ
พอค่าว่ามันไข่บ่ทอกันครับรับประกันผสม สูงร้อยเท่าไหร่ครับตัวนี้
ร้อยห้าสิบบวกครับพี่
สูงร้อยห้าสิบบวกบวกครับลูกอเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้าครับเม็ดสีจัดจ้านเลย อ่า ร้อยห้าสิบห้าบวกคือว่าสูงครับพี่น้อง ตัวนี้ราคาไหนครับจัดโปรเลย
ผมซื้อมาสามหมื่นหกครับ
เออตัวนี้ซื้อมาสามหมื่นหก
แม่นครับ
ขายเท่าไหร่ไปนี่
เอาสามหมื่นห้าครับบ่รวมส่ง
สามหมื่นห้า
บ่รวมส่ง
บ่รวมส่งเนาะเอาสำหรับผู้ใดที่รับได้เอาไปคุ้มฝูงครับพี่น้องสามหมื่นห้าแต่ราคาก็เบียดเนื้อเนาะ
เนื้อครับ
เป็นราคาเนื้อพี่น้อง
เอาสิครับตัวนี้เวียดนามผมซื้อต่อจากเวียดนามผม
โอ้เวียดนามเขาซื้อต่อจากเวียดนามอีกทีหนึ่งครับพี่น้อง สามหมื่นห้าพันบาทเป็นราคาขายเลยครับตัวนี้ สีดีพี่น้องแค่ว่าใครเพิ่น บ่ทอกัน
ทับทับเรียกพร้อมพี่
ทับเร็วพร้อม
ครับ
รับประกันเสื่องไว้
แมนครับทับมั่วเจ้าของนะครับอยู่นี่
อ่ะรับ รับประกันผสมพี่น้องสีสองฝั่งเหมือนกันบ่มีจุดมีแป้วมีปานสามหมื่นห้าเอาสำหรับคนที่บ่ตีเรื่องไข่บ่ทอกันเด้อครับพี่น้องแต่ว่ารับประกันผสม
ครับไอ้ว่าจะขายเนื้อกับบ่ขาดพี่ราคานี่
ครับ ครับสามหมื่นกว่าอยู่แล้วเนาะ
ไปตลาด
ครับนี่อยากให้คนเลี้ยงครับเอาไปคนไปเลี้ยงครับพี่น้องเบิ่ง
ตลาดกับบ่ขาด คนเลี้ยงหรือว่าคุ้มฝูง
หัวหาม หัวหางก็งาม สีนี่แจ่มเลยครับโบจัดดี
ใหญ่ได้พี่เนาะ
ครับ
ใหญ่ได้
นี่อ่าพี่น้องเบิ่งไข่ท่านเนี่ยนี่ลักษณะคือไข่บ่บ่ทอกัน
ครับ
ครับแต่ว่ารับประกันผสมครับพี่น้อง
แมนแมน
ผสมได้เลยครับพี่น้องผสมได้เลยขึ้นไหวพร้อม
อืมบ่ทับ
สามหมื่นห้าเป็นราคาขายเลย
แมนครับ
ครับเป็นราคาขายเลย
ขารถออกเอง
ไม่รวมส่ง
ครับ
อ่าแต่ว่ามีรถส่งทั่วไทยครับ
แมนครับ
ยังรอเลย อ่ะชุดต่อไปครับผม เดี๋ยวชุดต่อไปนะครับเดี๋ยวพาพี่น้องเข้าสู่ชุดแม่ลูกแล้วก็ชุดปัวสาวครับสำหรับคนที่อยากได้เป็นแม่บล็อกแม่พันธุ์เอาตัวแรกครับเป็นแม่สาวหัวโลนแดง แดงไหมแดงเม็ดมะขามแสบตา ตัวนี้ลูกพ่อใดครับ
ตัวนี้บ่รู้ไหมครับแต่ว่า
บ่บ่มีใบเนาะ
แมนผสมแล้วครับตัวนี้
ผสมแล้วผสมพ่อใดครับ
อาปาเช่ครับตัวนี้
อาปาเช่ได้จักมือแล้ว
อาจจะเดินกลัวครับ
เดือนกว่าเอกสารใบหลอดมีครบเนาะ ครับสูงร้อยเท่าไหร่ครับตัวนี้
ร้อยสี่สิบห้าครับพี่
สูงร้อยสี่สิบห้าเป็นแม่สาวผสมพ่ออาปาเช่ไว้พี่น้องบ่แดงตะแขว หัวโล้น เม็ดสี
ตัวนี้ขาย ครับเดี๋ยวตัวนี้ขายขาดทุนครับตัวนี้
ตัวนี้จะขายขาดทุนเลย
แม่นไม่ตำหนิ
เพราะ เพราะหยังครับผม
ขาม ขามทกครับ
โอ้ขาทกโอ้นี่นี่นี่พี่น้องขาขาหลัง ขาซ้ายเนาะ
ครับ
ขาหลังซ้ายเป็นงัวสาวผสมแล้วแปลว่ารับประกันขาทก
แม่นขาทก
บ่ทกบ่เอาเงิน
บ่ทกบ่เงิน
<laughs> อันนี้พี่น้อง
แต่แต่ว่าถามว่าพาแต่บ่พาได้พี่แต่ผมบ่อยากพา
พาได้แต่ว่าพี่น้อง เอาไปเฮ็ดเองแต่ว่า
หรือว่าจะให้พาให้ก็ได้
ให้ผ้าให้ก็ได้
ครับ
ครับเป็นแม่สาวผสมแล้วนะครับแดงๆครับง่วงงามเลย ราคาเท่าไหร่ครับตัวนี้
ผมขายขาดทุนเลยพี่
ราคาขายขาดทุนเลย
สอง สองหมื่นสองครับ
เอาผู้ใดที่ว่าถูกใจราคานี่ ตัวนี้ซื้อมาสองหมื่นห้า
ครับ
ขายสองหมื่นสองพี่น้อง เอาสำหรับผู้ใดที่รับได้เรื่องขาถกจริงๆมันรักษาได้เลยครับพี่น้องเอาไปผ่าเอา
แม่นครับแต่ว่าเวลายางบ่เป็นเลยพี่แต่ว่าเวลายางหันบ่เป็นครับมันจะเป็นช่วงแบบบางเทื่อไหมครับ
อืม เป็นบางเทียบางจังหวะเนาะ
แม่นแม่นแม่น
ครับเป็นบางเทียบางจังหวะครับ
แต่เวลายางบ่เป็น
อืมสองหมื่นสอง
ครับ บด
เป็นราคารับเองหน้าคอกเนาะ
แม่นครับบดเอาเลย
ยังไม่รวมส่งหมองเอาผสมอาปาเช่ไว้เพราะว่าสีนี่สุดยอดเลยพี่น้องสีนี่เม็ดสี
งามจนว่า
แดงดี จริงๆขาถกมันก็สามารถที่จะผ่าได้ครับเพิ่นก็มีหมอผ่าให้
ค่าพาสามพันพี่
ค่าผ่าประมาณ สามพัน
แม่นครับ
ก็หายปกติเลยครับเอาสำหรับผู้ใดที่รับได้
แม่น
แต่ว่าจริงๆมันถึงมันขาถกมันก็มีลูกได้ครับพี่น้อง ตัวต่อไปครับผม อันนี้ก็แม่สาวเนาะ แม่สาวหรือแม่ลูก
ตัวนี้แม่ไอ้ บอกครับตัวนี้แม่สาวครับผม
อันนี้แม่สาวหัวโล้นเนาะ
ครับ
อ่าหัวโล้นทำเขาเรียบร้อย
ครับ
ตัวนี้ก็หนาดี
ที่นี่ก็ผสมมาแต่ผสมโต
อันนี้ผสมโตเนาะแม่สาวผสมแล้วสูงประมาณร้อย
ครับ
สี่สิบกว่าๆพุ่นละ สี่สิบห้าบวกลบแล้วกัน
ไม่ครับ
ครับเป็นแม่สาวเฟรมใหญ่
แต่ว่าตัวนี้ส่งทองครับเลยพี่นมมันไข่ไหม
แต่ว่ามันเป็นเหลี่ยมๆเนาะ
พี่ว่านมอ่ะนมมันไข่ไข่เด้
ครับพี่น้อง นมมันไข่เห็นบ่
ครับเบิ่งดิละ
อ๋อพี่น้องเอาไปรุ่นเอา เป็นว่าผสมได้จักมือแล้ว
ตัวนี้ทับโตครับ
ทับโตไว้
ทับโต
จักจักเดือนแล้ว
ตัวนี้สองเดือนครับตัวนี้
สองเดือนแล้ว
งอชับะ
จริงๆตรวจท้องได้เนาะแต่ว่ายังบ่มีเวลาตรวจพี่น้องเอา
ครับ พี่เบิ่งว่านมมันไข่ไหม
หัวนมไข่พี่น้องเอานี่นี่นี่ให้พี่น้องเบิ่ง สูงร้อยสี่สิบกว่าราคาได้ครับตัวนี้
ตัวนี้เอายี่สิบสี่ครับพี่
สองหมื่นสี่พันบาทตัวนี้ขาบ่ถูกเลยครับพี่น้องตัวนี้บ่มีตำหนิ
ครับพี่ตำนี้ครับ
ครับสองหมื่นสี่
ครับ
ต่อได้บ่ตัวนี้
ต่อได้ครับพี่
อ่าบัดนี้ตัวนี้ต่อรองได้อีสานส่งฟรีครับเก็บเงินปลายทางไม่มีมัดจำอีสานหรือภาคกลางครับคุยกันได้ครับสองหมื่นสี่ผสมแล้วโอกาสที่ทองมีนะครับ เดี๋ยวชุดต่อไปเดี๋ยวพาพี่น้องเขาสู่ชุดแม่ลูก
แม่ลูกครับแม่ลูก
อ่ามื้อนี้มีจะโคมแม่ลูก
สาม
สามโคมอ่าสำหรับผู้ใดที่บ่อยากรุ่น เอาโคมแรก
แม่ลูกแม่
เป็นแม่ลูกลูกแม่ ลูกตัวดีตัวเก่งเลยครับลูกอ่าลูกเมีย
ลูกแรกพร้อม
พ่อพ่อสองเดือนไปเลยนี่
ลูกน่าจะสองเดือนพี่ประมาณ
ประมาณสองเดือนเนาะเป็นแม่ลูกแรก
ลูกแรกพร้อม
แม่สดลูกสวย แม่สูงประมาณร้อย สามสิบบวกบวกนะเอาตีต่ำๆไว้ละกันพี่น้องตีต่ำไว้ คมนี่ราคาไหนครับ แม่ลูก
สิบเก้าห้าร้อย
หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาท ต่อได้ปะ
ต่อได้ครับพี่
ต่อรองได้ส่งฟรีพร้อมพี่น้องเอาหนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยครับสำหรับผู้งบบ่หลายครับนี่ซื้อเป็นเงินเก็บเงินออมได้ครับหนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยแม่ลูกแรก อ่ะลูกกระแดงดีครับแม่สูงประมาณร้อยสามสิบนะครับพี่น้อง หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย
อาจจะร้อย
อีสานส่งฟรี ชุดต่อไป อู้ทางนี้เฮงแดงแสบตาพี่น้องแดงจนใหม่เลยฟังนี่
อันนี้ แม่ลูกผู้
แต่ว่าเป็นลูกผูเนาะ
แม่สูงร้อยสามสิบเจ็ดประมาณนี้ครับ
แม่สูงประมาณร้อยสามสิบเจ็ดแต่ว่าอ่างดีพี่น้อง
มันเป็นงัวอ่าง
เลือกดีเป็นงัวอ่างงัวดุกหมู
ผู้ชายเบิ้งลูกไหมครับลูกงามแห้งตัวนี้
ลูกผูแต่ว่าอนาคตพอพันธุ์
งามแห้งครับเบิ้งเบิ้งกี่ละครับ
หนองตั้งหลังตรงแผ่นหลังแตกเลย
เบิ้งครับหนารอ
จักเดือนละลูกเพิ่นเนี่ย
ลูกเพิ่นสองเดือนกว่าได้พี่
สองเดือนกว่า
ครับตัวนี้ลูก เค เอฟ สามหนึ่งครับผม
มีใบเนาะตัวนี้เนาะ
มีใบครับ
พี่น้องแม่เพิ่น ประมาณร้อยสามสิบเจ็ดนะครับ
ครับ
แต่ว่าให้ลูกงาม
มันเป็นงัวอ่าง
ครับนี่ผู้ใดมักพันธุกรรม
แต่ลูกมันเนี่ยงามคักเลยเบิ้ง
ขาใหญ่เนาะ
หนารอครับพี่
หน้ารอขาใหญ่พี่น้องซื้อแม่ลูกได้พอพันธุ์พร้อม เป็นลูกตัวที่ไหนครับตัวนี้
ตัวนี้ลูกที่สองครับพี่
เป็นลูกตัวที่สอง
ครับ
ลูกของพอเคเอ
สามหนึ่ง
สามหนึ่ง
ครับ
ราคาไหนครับตัวนี้
โอ้สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยพี่
สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทครับ
ผมอยากเบิ้งลูกแห้งไหมเบิ้งวะ
เนาะลูกมันโตเก่งพี่น้องเอาเลี้ยงมาโดนกับสองหมื่นกว่าอยู่แล้วครับลูกมันเพิ่นไปแล้วขายยังไงเพิ่นพี่น้องเอา
เบิ้งเบิ้งอะเบิ้ง หาแห้ง
สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยเนาะ
ครับ
เป็นราคาห้องเป็นราคาห้องต่อได้ส่งฟรีได้ครับพี่น้องอ่ะเบิ่งแม่เพิ่นกับสีสดดี แม่เพิ่นหนาดีเนาะ พี่น้องเนี่ยแม่เพิ่น
ไล่มาไหนไป
อ่ะเดี๋ยวไล่ลูกมาแป๊บหนึ่งครับผม พี่น้องมาแล้วครับพี่น้องแม่ลูกลูกปูนะครับพี่น้องปูรออนาคตพอพันสองหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทเนาะครับอ่ะ
เก้าพัน แต่ลูกก็คุ้มครับพี่นี่
ตาลูกกับอนาคตพอพันขาใหญ่พันธุกรรมดีครับพี่น้องเบิ่ง
ครับเบิ้งรถ
เบิ่งเนื้อหนังเม็ดสีเพิ่นแดงดีไม่บัวจิตไม่มีจุดมีด่างมีแป้วเลย
ครับ
ครับเป็นคมที่สองเนาะคมแรกหมื่นเก้าห้าร้อยนี่ครับพี่น้อง คมแรกหนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย
ลูกแม่ตัวนั้นลูกแม่ได้พี่
อันนั้นลูกแม่
อ่าลูกแม่
อันนี้ลูกผู้
นี่ลูกปู
สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย
ครับ
บาทที่นี่ตัวที่สาม อ่ะมาชมคมที่สาม
อัน อ่าที่สาม
อันนี้ลูกผู้ลูกแม่นี่
ลูกครูครับแม่แม่ก็ท้องแม่ท้องพร้อม
อันนี้ลูกผู้ อันนี้แม่ท้องเอาบาทที่นี่ซื้อสองได้สามเนาะเอาไล่ลูกมาพี่น้องมา
ครับ
โอ้ลูกกับตัวดี ลูกผู้รอ โอ้เลี้ยงตัวงาม แม่แม่ท้องเลยติ
แม่ท้องครับผม
ตัวท้องเรียบร้อย
แมน
ท้องได้กี่เดือนนี่ลูกนี่ไอ้แม่นี่
แม่ท้องเลยสองเดือนละพี่ลูกก็น่าจะมั่นสามเดือนกว่า
ป้ามาให้ลูกทีให้ลูกไว้แท้
แมนแมน
เป็นสัตว์ไว้ให้ผสมไว้
อันนี้ลูก
ตัวนี้ลูกไผ่กับตัวนี้
ตัวนี้บ่ฮู้ครับแต่ว่าท้องเอาไปเช
ตัวนี้บ่หูแต่ว่า เป็นตัวผู้
ครับแต่ว่าท้องเอาไปเช
ไปท้องแม่ท้องกับอาปาเช่
ครับ
แม่แม่สูงร้อยเท่าไหร่ครับ
น่าจะร้อยสี่สิบครับผมตัวนี้
มาแม่สูงร้อยสี่สิบบวกลบแล้วกันเนาะ
เพิ่นมีงัวอ่างไหม
อันนี้คือซื้อสองได้สาม
ครับ
ไม่ต้องลุ้น
มาต้องรุ่นครับบ่ต้องรุ่น
หมอเป็นแม่บอกพี่น้องเอาแม่แบบให้ลูกไว้อย่างสิละครับ
เอาคิดยังไงเนาะพี่เนาะถ้าเลี้ยงไปอีกปุ๊บ ลูกมันใหญ่เนี่ยขายแต่ลูกมันหมื่นกว่าครับผม
แม่นขายได้อยู่แล้วลูกกูรอบันนี้ เฮ็ดเขาป่ะครับเนี่ยมันก็
เพราะลงธรรมชาติได้พี่
โลดธรรมชาติพร้อม
แมนแมนครับนี่แหละครับลงธรรมชาติ
โอ้พี่น้องมึงลูก ประมาณสามสี่เดือน
ครับ
ครับเบิ้งแข้งขาเบิ้งหนอกเบิ้งหยัง อ๋อ เอาคมนี่ราคาไหนซื้อสองได้สามแบบนี้
โอ้สองหมื่นเก้าหาคือกันครับพี่
อันนี้ก็สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาท
แต่ตัวนี้ทองรับประกันทอง
แต่ท้องครับพี่น้องสองหมื่นเก้าพันตัวละหมื่นกว่าบาท
ครับ
จังไหนกับว่าขาดพี่น้องแม่ท้องหมื่นกว่าตัวนี้หมื่นกว่าครับ ต่อได้อีก
ครับ
ส่งฟรีพร้อม
ครับ
ต่อรองได้ส่งฟรีทั่วภาคอีสาน เก็บเงินปลายทางไม่ต้องมาจำ
ผมว่าตัวนี้อนาคตสุดยอดแล้ว
ตัวผู้นี่เลยเนาะ
เบิ้งแข้งขาเบิ้งตะหนอกเบิ้งหน้าตา
กัน กันให้มันกินนม สักเจ็ดเดือนแปดเดือนพี่น้องโอ้แม่กระท้องเอาซื้อสองในสามครับพี่น้องบ่ต้องไปลุ้นเลยตัวนี้ครับสำหรับผู้ใดอยากซื้อเป็นเงินเก็บเงินออมเนี่ยตัวดีเลี่ยมเลี่ยมงามเนาะ
ครับเลี่ยมเนี่ยงวบพอพันครับจะรอบรอเบิ้งแต่หน่อยครับผม
เนี่ยตรงเลี้ยงแบบนี้ อ่ะนี่อนาคตปลาพันเลยครับ
แต่ต้นนั้นน่ะรอกว่าตัวนี้
เออแต่ว่าตัวนี้ได้หนาเพราะว่าแม่เพิ่นหนาครับพี่น้อง
ตัวนี้ทั้งหนาทั้งขาไงครับลูกเคฟสามหนึ่ง
ขาใหญ่ขาใหญ่ อู้ วันนี้มีแต่ตัวเด็ดๆครับพี่น้องเอาไปอยากได้แบบใดก็เลือกเอาครับพี่น้องมักตัวใดเลือกเอาตัวนี้ก็ขาใหญ่ดีครับอยากได้แม่ลูกแม่กับหมื่นก็เงินเก่า แม่ลูกปูสองหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทครับนี่ตัวนี้เด็ดเลยครับสองโคมนี่พี่น้องหรือยก ไปสามโคมนี่ก็ได้เนาะ
พิเศษครับทายก
เป็นชุดตั้งฟาร์มได้ได้ราคาพิเศษพร้อมพี่น้อง
ครับ
ซื้อหกได้เจ็ดครับซื้อหกได้เจ็ดครับ ไปสนใจโทรสอบถามได้เอาสุดท้ายฝากเบอร์โทรนะครับผม
เบอร์ ศูนย์หกหนึ่งสองสองแปด
ศูนย์หกหนึ่ง สองสองแปด
หนึ่งหกเก้าห้า
หนึ่งหกเก้าห้า
ไอดีไลน์กับเบอร์นี่ครับผม
ไอดีไลน์กับเบอร์นี้เนาะเฟซบุ๊กอะ
เฟซกับแอดธวัชชัย
แอดธวัชชัยเนาะ อ่ะสำหรับคลิปนี้โชคโชคหมานครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ